สวัสดีครับวันนี้ลุงจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับลุงหุงข้าวยังไงนะครับหุงข้าวยังไงไม่ให้ติดก้นหม้อนะครับลุงก็ใช้ผ้าขาวบางรองก่อนนะครับจะได้ไม่ติดก้นหม้อเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับผ้าขาวบางแบบนี้นะครับแบบ ที่บ้านเราก็มีเยอะแยะนะครับผ้าขาวบางเวลาลุงนึ่งข้าวเหนียวลุงก็ใช้ผ้าขาวบางรองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะทำครั้งละเยอะๆเท่านี้เองครับ หุงข้าวไม่ให้ติดก้นหม้อมาดูกันว่าข้าวสุกแล้วเป็นยังไงนะครับข้าวสุกแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับแล้วเราก็มาตักข้าวออกจากหม้อกันนะครับมาดูนะครับว่ามันจะไม่ติดก้นหม้อเลยครับนี่นะยกขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ้าแรงดีๆก็ยกขึ้นมาเทเลยแต่ลุงแรงไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวขอตักสักนิดนึงนะตักออกสักหน่อยก่อนมันหนักนะครับ มันใช้หม้อใหญ่นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆที่มีร้านอาหารนะครับบางทีเด็กๆตักข้าว เหลือก้นหม้อเยอะมากเลยนะครับเสียดายนะครับก้นหม้อมันต้องเอาไปทิ้งนะครับ เราใช้ผ้าขาวบางรองแล้วมันไม่ต้องทิ้งเลยครับสามารถเทลงหม้อได้หมดเลยนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับเล็กๆน้อยๆจากลุงศักดิ์ Channel ครับผมอันนี้ทำจริงปฏิบัติจริงนะครับ ทำกันจริงๆเนี่ยยกมาเทเลยนะครับ เทลงหม้อไปเลย นะดูก้นหม้อดิครับไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะ มันก็จะเหลือเปื้อนๆนิดๆหน่อยๆแต่เราไม่ต้องล้างแล้ว นะครับเดี๋ยวพอเราหุงใหม่เราก็ใช้ผ้าขาวบางซักแล้วก็มาลองใหม่ได้เลยครับ เท่านี้เองครับหุงข้าว ไม่ให้ติดก้นหม้อนะครับ แบบลุงนะครับผมลองเอาไปใช้กันดูนะครับเวลานึ่งข้าวเหนียวลุงก็ใช้ผ้าขาวบางเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย